วันพฤหัสบดีที่ สี่ มกราคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ ทารกคนสุดท้ายของเบธเลเฮม ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่สอง ข้อที่ สิบสามถึงสิบห้าก สิบหกถึงสิบเจ็ด กล่าวว่า ครั้นเข้าไปแล้วก็มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้า ได้มาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน แล้วบอกว่า จงลุกขึ้น พากุมารกับมารดา หนีไปประเทศอียิปต์ และคอยอยู่ที่นั่นจนกว่าเราจะบอกเจ้าเพราะว่าเฮโรดแสวงหากุมารเพื่อจะประหารชีวิตเสีย ในเวลากลางคืน โยเซฟจึงลุกขึ้น พากุมารกับมารดาไปยังประเทศอียิปต์ และได้อยู่ที่นั่นจนเฮโรดสิ้นพระชนม์ ครั้นเฮโรดเห็นว่าพวกโหราจารย์หลอกท่าน ก็กริ้วโกรธยิ่งนัก จึงใช้คนไปฆ่าเด็กผู้ชายทั้งหลายในบ้านเบธเลเฮม และที่ใกล้เคียงทั้งสิ้น ตั้งแต่อายุสองขวบลงมา ซึ่งพอดีกับเวลาที่ท่านได้ทราบจากพวกโหราจารย์นั้น เรื่องนี้เคยทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกไม่สบายใจ ทำไมพระเจ้าจึงช่วยพระบุตรของพระองค์ให้รอด แต่ไม่ช่วยทารกคนอื่นๆ ข้าพเจ้าสงสัย ดูเหมือนว่ามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ ไม่เป็นธรรม พระเจ้าแสดงความลำเอียงหรือเปล่า หลายปีต่อมาข้าพเจ้าเรียนรู้ว่า ที่จริงพระเยซูไม่ได้หนีรอดอย่างปลอดภัย ทารกคนสุดท้ายของเบธเลเฮมเสียชีวิตด้วยน้ำมือของกษัตริย์ที่ชื่อเฮโรด ประมาณ สามสิบ ปีต่อมา เมื่อพระองค์ทรงเติบใหญ่ด้วยเช่นกันและไม่ใช่การตายอย่างช้าๆด้วยคมดาบ แต่เป็นความทุกข์ทรมานของการถูกตรึงบนกางเขนที่ใช้เวลานาน แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นที่แท้จริงใช่ไหม เพราะจากทารกและเด็กวัยหัดเดินเหล่านั้น พระเยซูคือพระองค์ผู้ที่เสด็จเข้ามาในโลกนี้ด้วยพระประสงค์เพื่อจะตาย พระองค์ทรงสละพระองค์ในความตาย โดยมีพระประสงค์เพื่อทารกเหล่านั้น และเพื่อเราทั้งหลายด้วยเช่นกัน และจากนั้น พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนกับที่พระองค์จะทรงทำให้เด็กเหล่านั้น และเราทั้งหลายเป็นขึ้นมาด้วยเช่นกัน เราอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า โปรดเอาชนะความมืดด้วยความสว่างของพระองค์ อาเมน